ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line at ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook at ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สอง แปด สี่ แปด หก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม
สวัสดีครับ ผมตัวแทนคลังสินค้าบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด วันนี้ผมจะมาแนะนำชั้นวางเครื่องมือรุ่น G หนึ่งศูนย์สาม H ไปดูกันเลยครับ
ชั้นวางเครื่องมือรุ่น G หนึ่งศูนย์สาม H ผลิตโดยเหล็กคุณภาพดี สามารถรับน้ำหนักได้ดี วางเครื่องมือได้จำนวนมาก โดยชั้นวางเครื่องมือรุ่น G หนึ่งศูนย์สาม H มีขนาดความกว้าง สามสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ความสูง แปดสิบสี่ เซนติเมตร และประกอบไปด้วยชั้นวาง สาม ชั้น หนึ่ง ลิ้นชัก โดยชั้นวางจะมีขนาดความกว้าง สามสิบแปด เซนติเมตร ความยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร ความสูง ห้า เซนติเมตร และลิ้นชักจะมีขนาดความกว้าง สามสิบห้า เซนติเมตร ความยาว หกสิบสองจุดห้า เซนติเมตร ความสูง เจ็ด เซนติเมตร อีกทั้งยังมีตะขอสำหรับแขวนเครื่องมืออยู่ที่ด้านข้างของชั้นวางเครื่องมือ และยังมีล้อที่ช่วยให้การเคลื่อนย้ายชั้นวางเครื่องมือเพื่อให้การทำงานสะดวกขึ้น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ